東京スカイツリー展望デッキフロア350に到着いたします。Next up is the Tokyo
東京スカイツリー展望デッキの350です。時計回り右方向10度です。
แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ ยังไม่ใช่ชั้นที่สูงสุดนะครับ เป็นชั้นที่ สูงประมาณ 350 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เป็นไงครับคุณแม่ สูงไหม
สูงค่ะ
<laughs>
เห็นแต่ยอดตึก
เห็นแต่ยอดตึกด้วยนะ
อือหือ
<laughs>
เราอยู่เหนือยอดตึก
ต้องบอกว่าสูงนะครับ และสวยมาก เพราะเมืองญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นระเบียบนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันอีกว่าเป็นยังไงกันต่อนะจ๊ะ หลังจาก 350 เมตร เราจะขึ้นไปที่ 640 กว่าเมตรครับ